สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องละพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆมาใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้นะคะมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆนะคะ พี่ๆสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ สามร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ พี่ๆนะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนมาให้น้องละพีกันได้เลยนะคะ พี่ๆนะ คลิปวิดีโอวันนี้เป็นคลิปวิดีโอวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ พี่ๆนะลงเวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะคะคือ สี่โมงเย็นนะคะพี่ๆนะลงให้กับพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ คลิปวิดีโอก็จะไม่เด้งเข้าหาเครื่องพี่ๆนะคะ แต่ถ้าถึงเวลาพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กดกระดิ่งกันไว้นะคะ เวลาถึงเวลาที่น้องลงคลิปนะคะ การแจ้งเตือนก็จะเด้งเข้าหาเครื่องพี่ๆทันทีเลยนะคะ วันนี้มีมาให้พี่ๆชมประมาณ สามสิบ รายการนะคะพี่ๆนะ ประมาณ สามสิบ รายการเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง กันก็ได้นะคะพี่ๆนะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ แคปหน้าจอหรือจดเบอร์กันไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะพี่ๆนะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ จำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการที่หนึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เรียมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ สะท้อนหน่อยต้องขออภัยนะคะพี่ๆนะ เรียมกรอบพลาสติกมานะคะพี่ๆนะ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่หนึ่งนะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆแจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ พี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆนะสำหรับรายการที่สองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระบ้านๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆนี่นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่สามนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ สามร้อยส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆถูกใจกี่รายการก็สามารถโทรกันเข้ามาหรือทักไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สี่นะคะ จะไม่ได้บอกเป็นชื่อพระทั้งหมดนะคะพี่ๆนะจะบอกเป็นหมายเลข อี พี แล้วก็หมายเลขรายการนะคะ ให้พี่ๆจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญนะคะพี่ๆเป็นเหรียญพระครูทองสุขนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกเลยนะคะ รายการที่หกนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ จัดโปรโมชั่นสามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆจัดโปรโมชั่นสามร้อยบาททุกรายการนะคะ เลือกกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดแอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่เจ็ดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดก็จะเป็นหลวงปู่ศุขนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสามสิบรายการ เลือกชมกันได้เลยนะคะพี่ๆนะ แอดไลน์มาขอรูปภาพชมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องละพีจะจัดส่งรูปภาพให้พี่ๆชมนะคะ ถ้าชื่นชอบรายการไหนนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬานะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่เก้านะคะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกรายการนะคะพี่ๆนะบอกเลยว่าส่งฟรีส่งด่วนทุกรายการนะคะ ถูกใจขอให้รีบทักกันเข้ามานะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดก็จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่ารูปหล่ออะไรนะคะพี่ๆนะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ก็เป็นองค์ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะคะ แอดไลน์มาขอดูภาพชมเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆนะ หากในคลิปวิดีโอไม่ชัดนะคะ พี่ๆนะ นี่นะคะ จะให้เห็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งสำหรับรายการที่สิบสองนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ เป็น อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ ต้องแจ้งหมายเลข อี พี ทุกครั้งนะคะ หากพี่ๆจะปิดรายการไหนนะคะ หรือจะชมรูปภาพรายการไหนนะคะ ต้องจำหมายเลข อี พี กันเข้ามานะคะพี่ๆนะ จะได้ส่งรูปภาพให้พี่ๆถูก อี พี นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ความชอบแต่ละบุคคลแตกต่างกันนะคะพี่ๆนะ หากพี่ๆชอบรายการไหนนะคะ ก็สามารถโทรมาปิดหรือทักไลน์มาปิดกันก็ได้นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปั๊มซ้ำหรือเปล่านะคะพี่ๆนะ รายการที่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ มาจัดโปรโมชั่นให้สำหรับวันที่สิบหกเมษายนนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ม่วงนะคะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญอาจารย์ม่วงนะคะพี่ๆเก่าๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบห้าเหรียญอาจารย์ม่วงนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบหกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญรายการนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็น อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะพี่ๆจำ อี พี จำรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆนะชุดนี้มีสามสิบรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นน่าจะเป็นเหรียญอ่าหล่อพ่อไปนะคะพี่ๆน่าจะเป็นหล่อพ่อไปนะคะเก่าๆเก่ามากเลยนะคะพี่ๆเก่านะคะเก่าแล้วก็สวยด้วยนะคะสำหรับรายการที่สิบแปดนะคะ ถ้าไม่ชัดแอดไลน์มาหาน้องระพีนะคะมาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้าเป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นผงสุพรรณเลี่ยมกรอบพลาสติกสีใสนะคะพี่ๆนะ ด้านในก็จะมองเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบเก้านะคะ ถ้าไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูภาพชมเพิ่มเติมนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าไวไปต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เรียมตลับให้พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ ถ้าไม่ชัดแอดไลน์มาหาน้องละพีนะคะ แอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะคะ ต้องแจ้งหมายเลข อี พี ต้องแจ้งหมายเลขรายการทุกครั้งนะคะพี่ๆนะ ว่า อี พี ไหนรายการไหนนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบ อ่า ยี่สิบแปดค่ะ ขออภัยค่ะ ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ ก็จะเป็นพระซุ้มกอเลยนะคะ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆแจ่มๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะคะ พี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หากมีเสียงเด็กรบกวนนะคะ พี่ๆนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ พี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ นี่นะคะ สวยๆทุกองค์นะคะ พี่ๆ สวยๆทุกองค์นะคะ ถูกใจขอให้รีบทักขอให้รีบโทรกันเข้ามานะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องละพีด้วยนะคะ เวลาน้องละพีมาจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ก็จะมาจัดให้เรื่อยๆเลยนะคะ พี่ๆนะ ช่วงนี้เป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์แล้วนะคะ พี่ๆนะ ก็จัดโปรโมชั่นให้นะคะ ไปกันที่รายการที่ยี่สิบหกเลยเนี่ย อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆ อันนี้เป็นเหรียญ เอ่อ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นหลวงพ่อทานะคะ พี่ๆ เป็นหลวงพ่อทานะคะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ จำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ พี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ไปกันที่รายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นพระสมเด็จนะคะ ประมาณนี้เลยสีอาจจะสว่างหน่อยนะคะพี่ๆนะ น่าจะด้วยเป็นเพราะแสงนะคะพี่ๆนะ แอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แต่บอกเลยว่าสวยนะคะพี่ๆนะ สวยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็รายการที่ สามสิบ รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จัดมาให้พี่ๆชม สามสิบ รายการบอกเลยว่าสวยๆแจ่มๆนะคะพี่ๆนะ สวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะ บอกเลยนะคะใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ถูกใจรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ ช่องทางการติดต่อก็สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์นะคะ หรือจะใช้เบอร์โทรศัพท์เพิ่มเพื่อเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะพี่ๆนะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ แคปหน้าจอหรือจดเบอร์โทรศัพท์กันไว้เลยนะคะ อ่าน้องระพีจะย้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ พี่ๆว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหน้าช่องนะคะ เวลามาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ พี่ๆนะ การแจ้งเตือนจะได้เด้งตรงเวลาเข้าหาเครื่องพี่ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝาก อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไว้ด้วยนะคะ สามร้อย บาท ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการนะคะ จัดส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส กันเลยนะคะ ถูกใจขอให้รีบขอเอ่อขอให้รีบทักขอให้รีบโทรนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่ๆไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ